สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับข่าวฟ้าวันใหม่นิวส์ค่ะ คุณอัญชลีพรกุสุม คุณปิยเกียรติ บุญเรือง ดิฉันนันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
หลาย ๆ ท่านนะคะที่ทำงานปกติก็จะไม่เห็นเรา
ครับ
นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันทำงานแต่วันนี้
อา
ค่ะ
เป็นวันหยุดพิเศษนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอกัน ถ้าหากมีโอกาสก็ในเวลาก่อนเที่ยงเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ก็ชมข่าวภาคเที่ยงกันที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
วันนี้ 23 ตุลาคม ซึ่งก็แน่นอนเป็นวันที่ประสงค์นิกรชาวไทยนั้นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ
ค่ะ ซึ่งรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 เนี่ยพระองค์ท่านได้ทรง งานแล้วก็มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อการพัฒนาของประเทศไทยใน
แทบทุกด้าน
แทบทุกด้านเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ไฟฟ้าประปา
เลิกทาสเลิก
การ
ไปรษณีย์
ไพร่ไปรษณีย์โอ้
ทุกอย่างที
ทุกเรื่อ่งเลย
เป็นหลักเป็นโครงของประเทศไทยทุกวันนี้นะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ผบ.เหล่าทัพก็ได้ไปวางพวงมาลาเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ค่ะที่ลานพระบรมรูปทรงม้าพระราชวังสวนดุสิตนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคสช.นำคณะรัฐมนตรีเดินทางมาถึงในเวลา 7:50 น.ใส่ชุดขาวขออภัยค่ะใส่ชุดปกติขาวร่วมถวายพวงมาลาที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านนะคะทั้งนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกสิริชัยดิษฐกุลปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกไกรสรจันจุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศและข้าราชการในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมวางพวงมาลาถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ยังมีตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าราชการองค์กรอิสระนักเรียนและประชาชนทั่วไปเดินทางมาร่วมถวายบังคมสักการะพระบรมรูปทรงม้าด้วยเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆทั้งการเลิกทาสการปฏิรูประบบราชการการสาธารณูปโภคการศึกษาการปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆจนสามารถธำรงไว้ซึ่งเอกราชได้จนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังคงมีอีกหลายภาคส่วนนะครับที่ทำพิธีวางพวงมาลาสมเด็จพระปิยมหาราชในวันนี้นะครับทางพรรคประชาธิปัตย์เองคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก็ได้เดินทางมาร่วมวางพวงมาลาในพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชนะครับเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในขณะเดียวกันอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยก็เดินทางมาร่วมถวายพวงมาลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านนายพงศ์กิจอรุณภักดีสกุลที่ปรึกษาด้านระบบงานนิติบัญญัติก็ได้นำข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาวางพวงมาลาในนามสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางดร.ประวิตร รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการการมีส่วนร่วมก็เป็นประธานนำคณะผู้บริหารและสำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งวางพวงมาลาในงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชประจำปี 2557 เพื่อน้อมรำลึกวันครบรอบ 104 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครับ
ไปดูที่ต่างจังหวัดบ้างนะคะ ในต่างจังหวัดเองก็มีการจัดพิธีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ เริ่มที่จังหวัดเชียงรายนะคะ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังเก่านายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้นำเหล่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษา และประชาชนชาวเชียงรายกว่า 500 คน ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายดอกไม้สดสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชและกล่าวประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขณะที่จังหวัดพิจิตรนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการทุกสังกัดกระทรวงทบวงกรมข้าราชการตุลาการพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิและประสบนิกรชาวพิจิตรประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อให้ชาวไทยทุกคนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ อเนกประการของพระองค์ที่ทรงมีต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ ไปที่จังหวัด สกลนครนะคะที่บริเวณลานร.5 ที่หน้าอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดบึงกาฬที่บริเวณห้องประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬนายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเหล่าข้าราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจพนักงานเอกชนนักเรียนนักศึกษาวางพวงมาลาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกับกล่าวประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
มาติดตามข่าวทางด้านของการเมืองกันบ้างนะคะนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยถึงการประชุมวิปรัฐบาลหรือว่าการประชุมคณะกรรมการประสานงานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะว่าจะมีการประชุมครั้งแรกในวันที่ 27 ตุลาคมนี้โดยจะมีการนำร่างพระราชบัญญัติ 5 ฉบับที่แต่ละกระทรวงเสนอเข้าหารือในที่ประชุมเพื่อกลั่นกรองและเรียงลำดับตามความเหมาะสมก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบและนำเข้าสู่ที่ประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนช.เพื่อพิจารณาต่อไปเนื่องจากร่างพระราชบัญญัติที่เข้ามามีความเกี่ยวข้องในหลายด้านอย่างเช่นกฎหมายข้อตกลงระหว่างประเทศกฎหมายที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ลดความเหลื่อมล้ำกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศและกฎหมายที่เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างส่วนราชการส่วนการเสนอชื่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในสัดส่วนของรัฐบาลนะคะนายสุวพันธ์ปฏิเสธที่จะเปิดเผยค่ะได้บอกเพียงว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกต้องเป็นไปตามความเหมาะสม
สัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้งเลยนะคะก็คือ
วันจันทร์
ประเด็นหลักก็คือ
จะใช้ประชุมวันจันทร์
ประเด็นหลักก็คือในเรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ จะกลั่นกรองกฎหมายก่อน ก่อนที่จะขอความเห็นชอบคณะรัฐมนตรีวันอังคาร
อ๋อก็คือประชุม
แล้วก็วันอังคารก็บ่ายก็ไปประชุมวิปสนช เพื่อคุยกับทางสนชครับ เอาไว้ประชุมแล้วเนี่ยค่อยมาคุยกันนะ
ได้ค่ะได้
จะเล่าให้ฟังว่าตกลงระบบการทำงานจะเป็นยังไง ขอคุยครั้งแรกกันก่อนแล้วจะมาเล่าให้ฟัง
เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะที่กล่าวว่ายังไม่ได้มีการหารือกันในเรื่องนี้จึงยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีคนนอกเข้าไปเป็นกรรมาธิการกี่คน
ในช่วงหน้านะคะมาติดตามกันต่อค่ะกรณีที่มีการไปตรวจสอบที่ดินที่เป็นรีสอร์ทของคุณธาริศและครอบครัวนะคะ
ครับ ฮะ
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นไปตรวจดูนะคะว่าเงินที่จ่ายให้ชาวนาแล้วเนี่ยเป็นยังไงมีการสัมมนาด้วยนะคะว่าจะแก้ปัญหาความยากจนอย่างไรบ้างที่ลพบุรีค่ะสักครู่ค่ะ
อืม ครับ